ผมรับไม่ได้กับความย้อนแย้งนี่ สาวประกอบสุดน่ารักสดใส กับน้องแมวที่จ้องจะงาบหัวคุณ Mints Hints เกมสยองขวัญที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรายการทีวีสำหรับเด็ก ปริศนาของหมาบลู พี่ครับผมเกิดไม่ทัน รายการทีวีสำหรับเด็กที่กลายเป็นความสยอง ช่วงนี้ใกล้ฮาโลวีนเกมผีเยอะมาก นี่เป็นอีกเกมหนึ่งที่น้องๆทางบ้านขอมา และพี่ไอโตะก็จัดให้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้พี่ไอโตะด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เริ่มมาเหมือนเปิดกำลังเปิดเทป
Welcome back to Mints Hints, everyone.
ยินดี ต้อนรับกลับเข้าสู่ Mints Hints ทุก คน
I'm your host, Grant, and today I'm here with Sprinkles the Cupcake because we're having a party.
ฉันแกรน และวันนี้ จะมาจัด งานปาร์ตี้กับน้องคัพเค้กสปริงเกิล
Look, everyone, it's Mint.
ดู นั่นนั่นมิน มิน แมว มิน
Do you have something you want to say, Mint?
มีอะไรที่นายอยากจะพูดไหมมิน
What's that?
อะไรนะ
Your friend Fuchsia's coming to the party.
เพื่อนของนายฟิวเชียจะ มาที่งานปาร์ตี้เหรอ
Well, that's awesome.
เจ๋งเลย
That must be him.
นั่นต้องเป็นเขา แน่ๆ
Let's go let Fuchsia in, guys.
ไปต้อนรับฟิวเชียกันพวก <laughs> แมวอะไรลองกลู
Huh.
ฮ่า
Looks like he already made his way inside.
เหมือนเขาจะเข้ามาข้างในแล้วแต่
Wonder where he could be.
อยู่ ไหนอะ นั่นไงพี่ชาย
Do you know where Fuchsia is?
รู้ไหมว่าอยู่ไหน ข้างหลังน่ะข้างหลัง ข้างหลัง
What's that?
อะไรนะ
He's right behind me.
ข้างหลังเห รอ ใช่
There he is.
ค่อยยังชั่วเห็นไวกว่าดอลล่าหน่อย
Hi, Fuchsia. I see you've met Sprinkles.
ไงฟิว เชีย
Are you ready for the party?
พร้อมจะปาร์ตี้กันหรือยัง
Wait, stop. You can't eat Sprinkles.
เดี๋ยวก่อนหยุดนะ ทำแบบนั้นกับสปริงเกิลไม่ได้นะ
She's our friend. <laughs>
อย่ากัดกัน
oh,
เอา
oh.
อย่างครับเนี่ยว่ารายการพี่ เอ๊ะ เอ้า เฮ้ย แล้วผมมาอยู่นี่ได้ไง เฮ้ หวัดดีสปริงเกิล
You're finally awake.
ในที่สุดเธอก็ตื่นแล้ว
I'm so happy to see you again.
ดีใจที่ได้เจอเธอ นะ
It's been so long since you've been here.
เธอไม่ได้มาที่นี่นานมาก
Speaking of which, you may be wondering how you got
จะว่า ไป เธอคง สงสัยว่าเธอมาได้ยังไง
Let's just say you're one heavy sleeper.
ต้องบอกเลยว่าเธอขี้เซามาก
Anyway, that's not important right now.
ยังไง ก็เถอะ เรื่องนั้นไม่สำคัญ แล้ว
What is important is that we're throwing a party,
ที่สำคัญคือพวกเราจะจัดงานปาร์ตี้
and you're invited.
และเธอได้รับเชิญ
Quick, follow me inside.
เร็ว ตามฉันมาข้าง ใน
The party is about to start.
ปาร์ตี้จะเริ่มแล้ว
A lot's changed around here since you were the show runner.
มีอะไรเปลี่ยนไปเยอะ เลย ตั้งแต่ตอน ที่เธอเคยเป็นพิธีกร
I bet you won't even recognize most of the cast.
เธอคงจำอะไรไม่ค่อยได้
After you left, a new show runner took your place and really shook things up.
หลังจาก เธอออกไปเนี่ย พิธีกรคนใหม่ก็เข้ามาและ เปลี่ยนอะไรเยอะเลย
That is, before the show got canceled.
ก่อนที่โชว์ของเราจะถูกยกเลิกน่ะ
Let's head inside so you can introduce yourself to everyone.
เข้าไปข้างในกัน เถอะ ทุกคนรออยู่ ผมต้องเข้าบ้านนี้แล้วเหรอครับ ผมยังงงอยู่เลยว่าเราอยู่ในรายการทีวีได้ยังไง เหมือนอยู่ในห้องส่งนะครับตอนนี้ ดูแล้วไม่น่าทำอะไรได้นอกจากเข้าบ้านโกเลยแล้วกันปึ๊บ ผมเหยียบพรมแล้วน้องก็เจ็บไหม อุ้ย
Hey, watch where you're stepping, Buster!
ว่าแล้ว เฮ้ยระวังหน่อยสิ ไอ้หนูฉันอยู่ข้างล่างนี่นะขอโทษครับคราวหน้าผมจะกระโดดข้ามแบบนี้
Down here!
แต่ถ้าโดดพลาดอาจจะเจ็บกว่าเดิม
Get off me, jerk!
ออกไปเลยนะไอ้พวก
How many times do we have to go through this?
ต้องให้บอกอีกกี่รอบเนี่ย ขอขอขอโทษครับขอขอลองอีกรอบได้ไหม
Get off me, jerk!
อุ้ย อุ๊บซี
Oopsie! That's Matt the doormat you just stepped
นั่นแมท เขาเป็นพรมหน้าประตู
on. You might want to apologize.
เธอเหยียบโดนเขาแล้วเธอต้องไปขอโทษเขานะ ขอโทษเหรอครับได้เลยครับ
Get off me, jerk! Who do you think you are walking all over me like
นายคิดว่า นายเป็นใครที่มาเหยียบหน้าฉันแบบนี้ฮะ
that? How would you like it if I stomped on you?
ถ้าฉันเหยียบหน้านายบ้างจะเป็นยังไง
Wait a second.
แต่พี่ไม่มีเท้านะครับ
I remember you.
เดี๋ยวก่อนฉันจำนายได้เฮ้ยจำผมได้ด้วยเห
You must be the special party guest, huh?
รอ นายคงจะเป็นแขกสำหรับงาน
In that case, you better finish talking to the cupcake.
ปาร์ตี้สินะ เอาล่ะรีบไปคุยกับคัพเค้ก ต่อ
You're gonna need all the help you
โอเคครับพี่ชายสรุปให้ผมคุยกับใครกันแน่
I see you've already
ฉันเห็นว่าเธอคุยกับแมทแล้ว
Matt. You should meet all the party guests.
เธอควรจะไปเจอกับแขกใน งานทุกคน
Whenever you're finished meeting all the guests,
เมื่อคุย กับแขกทุกคนเสร็จ
come find me in the living room.
แล้วฉันจะรออยู่ที่ ห้องนั่งเล่น
Then we can get started on the party.
แล้วเราจะได้เริ่มปาร์ตี้กัน นี่ผมอยู่ไหนในวันเดอร์แลนด์เหรอมีโต๊ะน้ำชาด้วยคงใช่เอาล่ะได้เวลาไป <laughs> ทำความรู้จักกับเครื่องปิ้งขนมปังได้เลยหวัดดีโทสตี้โอ้
You're not here to put me in the bath,
เธอจะ ไม่เอาฉันโยนลงอ่างน้ำใช่ไหม
are you?
ไม่อยู่แล้วครับผมคนดีนะ เอาแล้วไม่มี yes กับ no yes ใช่แล้วฉันจะเอานายใส่ในอ่างน้ำ
No, no,
ไม่ไม่อย่าทำแบบนั้นอีกนะ <laughs> น้องน่าเอ็นดูมากใครจะไปแกล้งน้องได้ลงคอ ไม่เคยคิดเลยว่าเครื่องปิ้งขนมปังจะน่ารักได้ขนาดนี้มีตู้เย็นด้วยนะครับ ปั๊บ ไม่มีอะไร ตู้แช่ก็ยังไม่มีต่อไปเป็นห้องสีชมพูนะครับหวานแหววเชียว อืมมีไฟฉายด้วยฮะเก็บได้ไหม เก็บไม่ได้นะครับคือเกมมันสีหวานแหววแสบตาผมมากอะ อะไรวะเนี่ยอุ้ยเหลือง หวัดดีคุณคงจะเป็นทับบี้อ่างอาบน้ำใช่หรือไม่
Glug, glug, glug.
โกรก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 
That's the sound someone makes when they're drowning.
นั่นคือเสียงตอนที่คนจมน้ำ แบบนี่มันรายการเด็กแบบใดขอลงหน่อยสิมันจะโกรกโกรกโกรกจริงไหม ก็ไม่นะครับ
Glug, glug, glug.
อุ้ยมันโกรกโกรกโกรกใส่ผมซ้ำ โอ้ไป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 แล้วก็ได้ครับไปห้องอื่นเฮ้ยแล้วทำไม ฮะ เป็นการดีไซน์บ้านที่แปลกสุดๆแล้วมาดูในบ้านว่ามีอะไรนะครับ สแตบบี้ <laughs> นี่คือชื่อมีดเหรอโอ้ย
How many?
จีเท่าไหร่ล่ะล่ะ
<laughs> I can't remember anymore.
ฉันจำไม่ได้เท่าไหร่แล้ว
There were so many. I lost track.
เยอะมากๆเลยจนฉันจำไม่ได้เยอะ เยอะอะไรก่อนโอ้ หมายถึงว่าจ้วงไปกี่คนแล้วเหรอครับ มาดูการตกแต่งห้องบ้านนี้บ้างนะครับมีรูปแคมป์ Animal Crossing โอ้หน้าต่างของปลอมมองไม่เห็นข้างนอกด้วยซ้ำอะไรวะเนี่ย มากกว่าเวียนหัวคือผมแสบตาไอเกมบ้านนี่นี่แหละอ่ะรีบวิ่งไปต่อแล้วกัน ตรงนี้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  เฮ้ย อะไรคือห้ามเข้าครับเนี่ย คือผมว่าห้องนี้ควรจะไปอยู่ติดกับห้องน้ำนะครับ แต่ห้องนี้ดูแปลกๆสุดๆ เปิดได้ไหม ต้องมีกุญแจ โอ้ ให้ feel เหมือนเป็นบ้านแม่มด อะไรแบบนั้นเลยนะครับ เอ้ย Missus Washer เอาคุณเครื่องซักผ้า
It wasn't me. It was him.
ไม่ใช่ฉัน มันเป็นเขานะ
I swear.
ฉันสาบานได้ หา เรื่องเรื่องอะไรเหรอครับ อ่ะ มาคุยกับคุณเครื่องอบผ้าบ้าง
It wasn't me, it was her.
ไม่ใช่ ฉัน มันเป็นฝีมือของเธอ
I swear.
ฉันสาบานได้ คุณเกี่ยงกันเรื่องอะไรกันนะ อยากรู้จังเลย โอเค ตอนนี้เราคุยกับทุกคนครบแล้ว ได้เวลากลับไปหาน้องคัพเค้ก
Yay!
เย้
It looks like you met everyone.
ดูเหมือนเธอจะเจอทุกคนแล้ว
Now we can start a party game.
ทีนี้พวกเรามาเริ่มปาร์ตี้กัน
For this game, you need to find the hint prints scattered around the house.
มาเล่น เกม เธอต้องตา มหาเบาะแสที่ซ่อนอยู่ทั่วบ้าน
The hint prints aren't visible to the naked eye, though.
แต่ว่าเบาะแส นั้นมันล่องหน เธอมองไม่เห็น
You'll need to use that flash bright stick on the table to see them.
เธอต้องใช้ไฟฉาย พิเศษในการตามหามัน
The hint prints are all hinting at something,
คำใบ้นั้นมันจะใบ้ถึงบางอย่าง
and it's up to you to figure out what that is.
เธอต้องคิดให้ออกว่ามันคือ อะไร
You can keep track of any hints you find by recording them with the happy-go-lucky notebook in that drawer.
เธอสามารถจดปริศนาที่เจอไว้ใน สมุด Happy Go Lucky ได้
Whenever you're finished, come back here and sit down in the folding seat to figure out what the hints mean.
เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอ ปริศนาครบแล้วให้กลับมาที่ นี่ เราจะไขปริศนาด้วย กัน โชคดี
Good luck!
ได้เลย ในที่สุดเราก็ได้หยิบไฟฉาย ไฟฉายรูปหัวใจด้วยน่ารักสุดๆ อันนี้ Happy Go Lucky Notebook โอ้ว้าว น่าตื่นเต้นสุดๆ ตามหาคำใบ้สามอัน คำใบ้ ผมไม่แน่ใจว่าต้องหาที่ไหนนะครับ แต่ตอนนี้เราเปิดไฟฉายได้แล้ว คำใบ้ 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 เฮ้ย อันนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะครับ ดูไม่ต่างกัน ยอมมอบตัวซะเจ้าหนู เฮ้ย หรือว่าอยู่ในตู้เย็น ผมอยากรู้มากคำใบ้มันหน้าตาไง ในตู้เย็นไม่น่ามี ทำไมคุณพรมดูหน้าตาเลิ่กลั่กแปลกๆหืมโอ้โอ้นี่บนโต๊ะ รายการทีวีสำหรับเด็กชื่อดัง mints hints ได้เปลี่ยนตัวผู้ดำเนินรายการคนใหม่ โดยได้คุณอลิสแตร์ครัม อดีตวิศวกรหุ่นยนต์ มาช่วยดำเนินรายการ เอาแล้วผมนึกว่ากดแล้วมันจะอ่านได้ พิธีกรรายการคนใหม่นะครับ นี่คือคำใบ้สักอย่างหนึ่ง ต้องมีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับพิธีกรคนใหม่แน่ๆ เราต้องหาให้เจอนะครับ เฮ้ย เอาคำใบ้ที่สอง แมวมิ้นที่ร้องกู้กู้ เอ๋ผมว่าเขาต้องเอาระบบหุ่นยนต์สักอย่างมาสร้างไว้ในแมว mascot แน่ๆเลย แล้วก็เอามาใช้ในการแสดงนะครับ แต่ว่าต้องมีบางอย่างผิดพลาดเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เฮ้ย เลื่อยไฟฟ้าสีพาสเทล เฮ้อันนี้คือแสดงอะไรให้เด็กดูครับเนี่ย ผมว่าเริ่มแปลกๆแล้ว
I... I'm sorry.
ฉัน ฉัน ซอวี
I didn't mean to.
ฉันไม่ได้ตั้งใจ จะ
He was my friend.
มิ้นเป็นเพื่อนของฉัน <gasps> นี่คุณจะบอกว่าเขาเลื่อยแมวเหรอครับ เอาละ <laughs> พิธีกรคนใหม่เลื่อยแมวแน่ๆ รายการนี้เริ่มไม่เหมาะสำหรับเด็ก
Yay, you found all the hints!
เย่ เธอเจอคำ ใบ้ทั้งหมดแล้ว
Amazing job!
ทำดีมาก
Now it's time to put those hints together.
ได้เวลาเอาคำใบ้ทั้งหมดมารวมกัน
Figure out what they mean.
และ ดูว่ามันหมายความว่ายังไงกัน
Sit down in the solving seat to get started.
แน่ นั่งตรงนี้สิ แล้วมาแก้ปริศนาด้วยกัน
ได้เลยครับ นั่น เอาสรุปเป็นแมวเลื่อยคนเหรอ <laughs> อะไรเนี่ย
Not quite. Try again.
ดูเหมือนจะไม่ใช่นะ ลองอีกรอบ
อ่า ลอง อ๋อสลับรูปแบบนี้ได้ เลื่อยเป็นคนเลื่อยคนกับแมว แต่น้องแมวห้ามไว้
Hmm, not quite.
ไม่ใช่นะ ลองอีกรอบ
Try again.
อ่า คนพยายามปกป้องแมวจากการโดนเลื่อย
Hmm, not quite. Try again.
คือผมพยายามหาเวอื่นให้แล้วผมสาบานได้ แต่สุดท้ายนั้น พิธีกรคนใหม่หยิบเลื่อยขึ้นมา เลื่อยน้องแมว
Wow, you figured it out!
ว้าว เธอคิดออกแล้ว
Great job!
สุดยอดเลย
That was so much fun!
สนุกมากเลย
I bet you're thankful you could make it to the party, huh?
ฉันว่า เธอ คงซาบซึ้งใจกับงานปาร์ตี้ใช่ ไหม
You shouldn't be thanking me, though.
แต่ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก
Mint's the one who threw this whole party together.
มิ้นท์น่ะเป็นคนจัดงานปาร์ตี้นี้ขึ้น มา
She throws the best parties.
ว่าแต่มิ้นอยู่ไหนอะเฮ้ย เฮ้ย ทำไมไฟดับ
Oh no,
โอ้ ไม่
I've said too much.
ฉันพูดเกินไปฉันพูดมากไปแย่แล้ว
This is bad. This is really bad.
นี่มันแย่จริงๆ
No, wait!
ไม่ เดี๋ยวก่อน
ฮะ สปริงเกิล <laughs> โดนลากไปแล้วนะครับ คือเหมือน story เกมจะสื่อว่า น้องๆ ตัว mascot ในรายการทีวีเนี่ย พยายามบอกใบ้เราว่ามีเรื่องเลวร้ายบางอย่างเกิดขึ้น เอ้ย เดี๋ยว โทรศัพท์ดัง
Uh, hello?
โอ้สวัสดี
Is someone there?
นั่นใครนะ
If you can hear me,
ถ้าคุณได้ยินเสียง
you need to leave right now.
ผม คุณต้องรีบออกมาแล้ว
There should be a door in the laundry room that leads to the way out, but it needs a key.
มีประตูอยู่ในห้องซัก ผ้า แต่ต้องใช้ กุญแจออกจากที่
If you've made it this far and haven't found the key yet, you might need a special flashbright to find it.
นั่น ถ้าหากคุณหากุญแจไม่ เจอคุณต้องใช้ไฟฉายพิเศษ
I've got a feeling the flashbright you need might be laying around somewhere.
ไฟฉายนั่นน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
Equip the flashbright, find the key, then get out of there!
ตามหาไฟฉาย หา กุญแจแล้วออกจาก
Oh, and one more thing.
ที่นั่น อ๋อ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่ง
Be careful on your way out. The foxes can be, uh,
ระวังให้ ดีล่ะตอนทางออกน่ะ มันมีหมาจิ้งจอกที่ดุร้ายมากๆโชคดี
extraordinarily wild. Good luck!
ฮะ ไฟฉาย เอ้ย นึกว่าที่เรามีแต่มันมีอีกอันนึงด้วยนะครับ ไฟฉายพิเศษ แบบ double ไฟฉายคู่ อะไรวะเนี่ย โอเค เราต้องตามหากุญแจให้เจอ ซึ่งตามรอยแล้วน้องคัพเค้กถูกลากไปตรงนั้น เหมือนทุกคนจะหลับหมดเลยนะครับ ไม่มีใครคุยกับเราได้แล้ว เอาล่ะ แต่เอาจริง ผมรู้สึกไม่ไว้ใจคนที่โทรมานะ ผมว่าเขาต้องเป็นพิธีกรรายการทีวีคนใหม่แน่ๆ และมันมันมีบางอย่างแปลกๆนะครับ เหมือนเขาจะหลอกเราลงไปที่ ห้องใต้ดินด้านล่างอะไรแบบนั้นเลย คือ story ของเกมเท่าที่เข้าใจตอนนี้เหมือนตัวละครเราจะเป็นพิธีกรรายการคนเก่า ซึ่งหลังจากเราออกไปจากรายการนี้ก็มีคนใหม่มาแทน ไอพิธีกรคนใหม่เนี่ยน่าจะแปลกๆ จากคำใบ้เกมแก้ปริศนาเมื่อกี้ที่น้องๆให้เรามา เหมือนน้องๆพยายามจะบอกเราว่า ไอพิธีกรคนนั้นน่ะมันใช้เลื่อยในการผ่าน้องๆ
มันไม่ใช่ความผิดของฉัน
เนี่ยผมว่าใช่น้องเลื่อยคือเศร้าจัดๆ ซึ่งตามที่เราอ่านเบาะแสมาเนี่ยเหมือนเขาจะเป็นวิศวกรหุ่นยนต์มาก่อนนะครับ ผมเดาว่าเขาอาจจะผ่าน้องๆเพื่อที่จะดัดแปลงแล้วก็ทำเป็นหุ่นยนต์ ตัวมาสคอตพวกนี้ก็เลยมีชีวิตขึ้นมาหรือเปล่า แต่ดูเหมือนน้องๆน่าจะถูกทารุณในรายการทีวีนะครับ เหมือนในฉากแรกที่เราเห็นน้องคัพเค้กโดนขย้ำขย้ำขย้ำแล้วพิธีกรแม่งยืนขำอ่ะ ผมว่าใช่ น้องๆก็เลยพยายามแอบขอความช่วยเหลือจากเรา แล้วพอไอพิธีกรคนใหม่ที่เป็นตัวร้ายรู้ น้องก็เลยโดนลากไปเก็บ อุ้ย อ๋อไฟฉายมันเปลี่ยนสีได้ อ๋อ ก็ว่าอยู่ ก็คือเราต้องสลับสีด้วยนะครับ บางอันต้องใช้สีฟ้า บางอันต้องใช้สีชมพูส่อง โอ้ว้าว สุดยอดเกมแห่งปี เรื่องคือไอคนที่โทรมาเมื่อกี้บอกให้เราหนีลงไปในห้องใต้ดิน ซึ่งผมว่าไม่น่าไว้ใจสุดๆ ไอคนโทรมามันน่าจะเป็นพิธีกรรายการทีวีป่ะ ที่เป็นคนหั่นน้องอะ่ะ โอ้โห แปลกๆนะครับเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนไฟฉายได้เพื่อหาคำใบ้ประมาณนี้ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะครับ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ประตู เย่ อันนี้คือรูปดวงตา มีสองทาง ผมไปซ้ายก่อน มีรูปดวงตาอยู่ หึ เสียงอะไร เอ๊ะ อ๋อ ต้องใช้ไฟฉายส่องนะครับ ถึงจะเห็นประตู มา ผมว่าเริ่มแปลกๆแล้ว เสียงมันมาจากทางขวามั้ง ผมไปซ้ายแล้วกัน ทางซ้ายครับห้องข้างๆ โอ้โอ อุ้ย น้องคัพเค้กถูกกิน โอ้ น้อง เหมือนน้องพยายามขอความช่วยเหลือนะครับ แต่น่าจะสายไปแล้วอะหัวแหว่ง มันไปไหนแล้วเนี่ย คือผมสงสัยว่าผีนี่เราต้องเปิดไฟให้ถูกสีหรือเปล่าถึงจะเห็นเนี่ย ลูกเล่นยากเหมือนกันนะ แต่ถ้าบางจุดนี่คือผมส่องไฟผิดผมไม่เห็นว่าอะไรกัดผมเลยเหรอ ลูกตา หืม โอเค อันนี้เหมือนมีสีชมพู ผมจะเปิดไฟชมพูต่อไป อืม ทางเดินมันเริ่มวิ่งยาวๆแปลกๆนะครับ เริ่มดูไม่น่าไว้ใจ เอ้า เอ้าเข้าไม่ได้ เฮ้ย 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 อันนี้วิ่งหนีเหรอ ต้องวิ่งหนีเหรอ แปลกๆหนีไปไหนอะ เอ๊ะ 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 ติด ติด ผมติด ผมติด ผมติดบางอย่าง เอาผมติดเก้าอี้เมื่อกี้ โอเค โอเค ทางนี้หรือเปล่า เฮ้ย เอาไฟมันเปลี่ยนเอง โอ้โห มีสองตัว อีหยังครับเนี่ย เราเลี้ยวขวาหนีไปเลยได้ไหมไม่อยู่แล้ว ไก่ปู รอบนี้ น้องน้องตามมา น้องตามมา อันนี้สีฟ้าถึงจะเห็น ประตู ประตูเปิด เปิด เออต้องเปลี่ยนเป็นสีชมพูไหมครับ ไม่รู้เหมือนกัน เปลี่ยนไว้ก่อน เปลี่ยนไปก่อนจะมองไม่เห็นน้องด้วย เฮ้ย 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 ประตูนี้สีชมพู อืมเปิด อุ้ย มันมาอีกตัวหนึ่งน้อง ใกล้มากๆ ใกล้มากข้างหู น้องอยู่ข้างหูผม เฮ้ย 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 อันนี้ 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 อันนี้ทางตันนี่หว่าโดนหลอก แย่ แย่ จอ จอเริ่มซ่า จอเริ่มซ่า อันนี้ อันนี้ เฮ้ย เฮ้ย เอาทางตัน โอ้ เปลี่ยนไฟทัน เมื่อกี้เปลี่ยนไฟทันแต่ นึกว่าจะรอดแล้วซะอีก เฮ้ย นั่นนั่นนั่นตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้น สี สีชมพูใช่ไหม ชมพู ชมพู ไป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 ว้าว โอ้ ขวาซ้าย ซ้ายแล้วกัน ซ้าย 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 สีฟ้า สีฟ้า สีฟ้ามา นี่ นี่ ปุ๊บ ปุ๊บ มันยังไม่จบอีกเลยครับเนี่ย ได้โปรดปล่อยผมออกจากที่นี่สักที เฮ้ย เฮ้ย น้องมา น้องมา ซ้าย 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 อู ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา เอามันวนอยู่ที่เดิมนี่หว่า ผมว่าบ้านมันวน ผมว่าบ้านมันวนชัดๆ แมว แมวผมไปเลี้ยวขวาแล้วกัน เลี้ยวขวา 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 เลี้ยวรูปดาว รูปดาว อันนี้ อันนี้ทางออกใช่ไหม ทางออก เฮ้ เฮ้ มันยังไม่จบอีกเหรอ มันทางมันโคตรไกลเลยเกมบ้านี่ ต้องวิ่งยาวแค่ไหน ได้โปรด ได้โปรด เฮ้ย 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 นั่น นั่นลิฟต์ ลิฟต์ ลิฟต์ ลิฟต์เข้าลิฟต์ ปัดปิด ปึ๊บ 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 โอ้ย นึกว่าน้องจะลอยทะลุเข้ามาแล้ว โอ้โห เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย คือให้ feel เหมือนเล่น Poppy Playtime หรือ Garten of Banban เลย ไม่เข้าใจว่าเรามาทำไมที่นี่ เกิดอะไรขึ้น แต่เราลงมาข้างล่างแล้ว เหมือนแบนๆนี่ว่ะ อันนี้ เอ่อ ห้องรูปหัวเฮ้ ไม่มีอะไรเนาะ เมื่อกี้แค่ควัน อ่ะ สีชมพูแล้วกัน ดูทะมึนดี อ่ะอ่ะ ผมมองอะไรไม่เห็นเลย อย่าละ เหมือนเป็นทางลงข้างล่างนะครับ เป็นบันไดแบบวงกลมอะข้างหน้า เอ้ย มีสองฝั่ง ผมควรไปไหน อ่ะ ผมเลือกปุ่มชมพูก่อนแล้วกัน ปะซึม แล้วก็ปุ่มสีฟ้า เอ๋ แมว อุ้ย โอ้ โปรดติดตาม chapter สอง wishlist ไว้บน Steam <laughs> ต้องเล่นต่อด้วยเหรอ โอ้ยแล้วก็มาทำเป็นน่ารักสดใสตอนจบเกม คือผมเกลียด เอ้า ขอโทษครับ
Hey everyone, it's Grant.
ให้ไงทุกคน นี่แกลน
Welcome back to Mints Hints.
ยินดีต้อนรับสู่รายการ Mints Hints อีกรอบ
What's that, Mint? The art corner? Well, well, that's so much fun.
โอ้ มุมศิลปะเหรอ
You're right, we should do that.
นั่นสนุกมากเลย
Come on, let's go.
มาเร็ว มาเร็วทุกคน ฮะ
Wow, look at that, guys.
ว้าว
There's a picture of Min, a picture of Fuchsia,
ดูสินั่นพวก นั่นมิน และนั่นฟิวเชีย
and a picture of, uh...
และนั่นคือรูปเอ่อ
That's, uh, that's not supposed to be me, is it, guys?
นั่นเอ่อ นั่นรูป ผมเหรอใช่ไหมเอ่อ เฮ้ยเหมือนสายตาพิธีกร
<laughs>
เขามองไปข้างนอกนะครับ
Well, I guess that's me. <laughs> All right, well, that's, uh,
จะสื่อว่ามีคน ควบคุมพิธีกรอยู่อีกทีนึงเหรอ
that's pretty great. I mean, uh, just look at all this awesome art on the wall. Huh? What, what'd you say, Min?
ฮะว่าไงนะมิน ฮะ
You wanna see everyone else's art on the wall, too?
นายอยาก เห็น fan art ของทุกคนอยู่ที่
I love that idea.
กำแพงนี่เหรอ
Guys, if you wanna enter your artwork to be in the next art corner,
ถ้าอยากเห็น fan art ของพวกนายอยู่บนกำแพงแล้วก็ให้ส่งมาที่
go to the link below.
Discord นี้ เลย
If you love Mints Hints as much as I do, help support us so we can keep the show running like it's always been.
มา support รายการนี้ด้วยกันนะนู่นนี่นั่นนะครับ
Wh- what's that?
อะไรนะ
What do you mean it's too late?
หมายความว่าไงมันสายไปแล้วเหรอ
No, you are you already replaced the showrunner?
นาย นายหาพิธีกรมาแทนแล้วเห รอ
No, not with him.
โอ้ไม่ไม่เอาเขาสิ
Oh my god, not him. You know what his plan is.
ไม่เอาเขานะรู้ไหมว่าเขามันนี่มันแย่แล้วนะ
You can't do that. This is horrible.
เอาล่ะ และนี่ก็เป็น Mints Hints ใน chapter แรก สิ่งที่เราได้รู้มาคือ พิธีกรที่เป็นตัวร้ายไม่ใช่พี่แกลนนะครับ ไม่ใช่พี่คนเมื่อกี้อ่ะ แต่เรายังไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่ หรือมันจะหักมุมว่าตัวร้ายคือเราเองกันนะ คือเขาบอกเราเป็นพิธีกรรายการทีวี แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราเล่นเป็นใครกันแน่นะครับ เล่นเป็นพี่แกลนเหรอ อืม เกาหัว แต่สรุปเรื่องราวที่เราได้รู้มาก็คือ เหมือนจะมีรายการทีวีรายการหนึ่งที่มีการทารุณสัตว์ แล้วก็น้องๆตัวมาสคอต ซึ่งน้องๆตัวมาสคอตเนี่ยพยายามขอความช่วยเหลือจากเรา แต่ว่ามันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เราพยายามจะหลบหนีออกจากที่นั่น แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าเราถูกหลอกให้ลงไปที่ชั้นใต้ดินที่ลึกกว่าเดิม ผมว่ามันไม่น่าใช่ทางออกอะ และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องติดตามต่อใน chapter สอง ซึ่งผมยังไม่แน่ใจว่าจะเล่นต่อหรือเปล่านะ คือโดยรวมผมว่าเกมมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่ แต่ก็ไม่ได้ดี เหมือนลูกเล่นที่เป็นจุดเด่นหลักของเกมนี้คือไฟฉายที่เราต้องใช้ในการแก้ปริศนา ซึ่งเป็นระบบที่ผมโคตรเกลียด ทำไมเราต้องเปลี่ยนไฟฉายไปมาระหว่างวิ่งหนีด้วยครับเนี่ย และถ้าถามว่าจะเล่น chapter สองไหม ผมไม่รู้ เอาเป็นว่าค่อยว่ากันแล้วกัน วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัว ลาทุกคนไปก่อน bye bye ครั บ เรากดดู spoil chapter สองได้ด้วยเหรอขอดูหน่อย เฮ้ย โอ้โห มันเพิ่มไฟฉายสีม่วงกับสีเหลืองมาอีก ผมเพิ่งบอกว่าเกลียดระบบไฟฉาย ดูดูแทนที่มันจะหยุดมันเพิ่มสี ผมแล้วปวดหัวสุดๆ นั่น แล้วมันมี spoil Android Mint ด้วยนะครับ เนี่ย ผมว่าแล้วไอพิธีกรรายการทีวีมันผ่าแมว แล้วก็ทำเป็นหุ่น คือเกมมันก็เหมือนจะมี story แต่เอาเป็นว่าช่างหัวมันนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูผมเล่นเกมนี้ chapter สอง ก็คอมเมนต์ไว้ได้ ถ้าเพื่อนๆอยากดูอาจจะหยิบมาเล่นก็ได้นะครับ เอาล่ะ ไว้เจอกัน bye bye อีกรอบครับ
Every day I imagine a future where I can be with you. In my hand is a pen that'll write a poem.